An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
I don't care for fame.
An ally has been defeated.
I must.
Ultimate. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มาก็สวัสดีเพื่อนทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ มาคลิปนี้มาเล่นฉีใน ตำแหน่ง Dark Slayer เลยนะครับ ก็เจอฟอร์เรนมาก็ต้องจับตัวแก้ทางกันมาสักหน่อย ไม่งั้นนี่สู้ไม่ได้เลย ก็ก่อนรับชมคลิปฝาก
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
เพื่อนๆกดไลค์กด ติดตามนะกด Subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับ อ้าวมารอกันเลยไอ้ฟอร์เรน นี่มีส่งติ๊กเกอร์มา เฮ้ยอย่าไปน้อยหน้าดิเพื่อน มานี่ ถ้ามันเล่นยังไงวะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย เห็นเขาบอกมันแก้ทางกันได้นะครับ ก็ไม่รู้จะได้จริงหรือเปล่า มา เฮ้ยเพื่อนเฮ้ย <laughs> ไม่เห็นว่าลงมาไม่งั้นนี่จะบวกอยู่เพื่อน เดี๋ยว
Sometimes life is difficult.
รู้สึกเหมือนเขาจะกลัวๆเรานะ ใช่หรือเปล่า มานี่ เฮ้ย เฮ้ยทำเป็นเล่นไปวะเดี๋ยวเอาเดินหนีครับนาทีนี้เอาเฮ้ยโทษทีเพื่อน <laughs> เฮ้ย เอ้ยไอ้บายต่างคนต่างเลือดน้อยโอ้โหเฮ้ย ก็ได้อยู่นะครับผมว่ามัน พอตัวเลย
Family first.
มาเองกลับบ้านนกก็เป็นของข้าเฮ้ย เสียนกไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ <laughs> มัน มานี่เพื่อน เอายังไงในทีนี้รู้สึกว่าจะกดได้นะครับตอนนี้ มาโอ้โหเดินหนีไปแล้วดิฟอร์เรน เอาเรื่องว่ะเหมือนมันจะ กลัวเราตัวฮีโร่ตัวนี้นะครับฟอร์เรน
Sometimes a fight beats an argument.
หรือเปล่าวะ <laughs> รอดูต่อไปนะครับ มาเคลียร์คลิปไปก่อนเฮ้ย มานี่เพื่อน เอาว่าวไปทีนึงกูอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งเพื่อนใจเย็น เฮ้ย กูจะตายไหมเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนาทีนี้ เอาเพื่อน สวยมันเป็นแผน <laughs> แผนบ้าเลย เฮ้ย ไอเวน มานี่จะเอาเลย มา เดี๋ยวเอ้ามาตายแน่นาทีนี้ เอ้า ไอ้บ้าเอ้ยรอดได้ไงครับโอ้โห เลือดมึง ไม่น่าเลย เอาป้อมกู ข้างบน <laughs> ไปเลยนาทีนี้ มา
Sometimes
เป็นไร มาจะเอาเลยเพื่อนจะเอาเลย นี่มันศึกแห่งศักดิ์ศรีเว้ยเอาเจ็บแล้วนั่นน่ะ ยังไง มาดิ นี่ตีคลิปโชว์แม่ง <laughs> เอาลำไปนาทีนี้
Family first.
เฮ้ยโอเคเพื่อนกำลังมาครับต้องรอไว้เอา กลับซะก่อน เดี๋ยว มันสลับกันแล้วเลยเนี่ย โอ้โหป้อมเรา ก็ เอ้ย โอ้โหวอลไปทีหนึ่งในทีนี้เดี๋ยว จังหวะมันได้ว่ะ มัน <laughs> มานี่เอ้ย มานี่เอา อะไรวะ คือผลักไปเฉยเลยนาทีนี้เอ้า โอ้โหนาทีนี้ มากูจะล้วงกูจะตาย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยกูทำอะไรวะเนี่ย ป้อมก็ยังดันมาหายอีกโอ้ย โอ้โห อะไรกันวะป้อมกูไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย มันอะไรขนาดนั้นโอ้โห เดี๋ยว โอ้โหนาทีนี้ โอ้ย เผลอแป๊บเดียวครับป้อมกู หายไปหมดเลย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยจะทำยังไงดีวะนาทีนี้เอ้าไปอีกแล้วครับป้อมหนึ่ง
Sometimes an argument.
เอาให้หมดเลยเวน <laughs> มา เจอหน้าไม่ได้นะวิล่าเนี่ย ส่งหัวใจตลอด กูว่าไปอีกป้อมแน่ข้างบนน่ะ โอ้โหนาทีนี้โดนกดรัวๆเลยครับคือแก้ทางฟอร์เรนได้ก็จริงครับแต่ทั้งทีมนี่โอ้โหเล่นอะไรกันไม่รู้ครับ นาทีนี้ โอ้ยให้ตายเถอะ สกอร์นี่ 6-14 นะ
Sometimes life is difficult.
<laughs> โอ้โห มีแต่คิวเลนนะที่คิวแล้วก็แบกทีมโอ้ เอาจะบวกกันอยู่แล้วนาทีนี้ ยังไง บวกก็บวกไว้ มาเอาไอ้นั่นมาวาร์ปอีก อุ้ย โอ้โห โอ้โห กูจะรอดเลย โอ้โห สวยครับคิวเรนเอาตายอีก เอ้ยทำไมมันตึงอะไรขนาดนี้วะ โอ้โห เฮ้ย อีเวน มาเพื่อนลุยลุยมานี่ ทำไมกู ไม่ได้ ทำประโยชน์อะไรเลยไอ้บ้าเอ้ย ป้อมเหลืออีก3ป้อมนะครับนาทีนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เอาไปละป้อมกู
Fame, but right now I need it to feed my family.
เวน เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมานี่เพื่อน เฮ้ย มาอันติมาพอดีโอ้โห คิวแรก <laughs> โอ้ยเวนเอ้ย เดี๋ยว โอ้ยทำไมมันอะไรขนาดนี้วะ เฮ้ยไอ้นี่ก็แม่นเกิน โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนดูป้อมหน่อยโอ้โห นาทีนี้ป้อมกู เดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวโอ้โหมันแรงอย่างวะ กูไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตายอีกแล้วโอ้ยบ้าเอ้ย
I must carry on.
เฮ้ย ไอ้บ้ามันทำอะไรอยู่ตรงนี้วะเหี้ยตกใจหมดเลยโอ้ เอ้ยไม่เอาเว้ย เฮ้ยไอ้ทำไมมันไม่ตีเราวะเมื่อกี้หรือมันก็งงๆอยู่เหมือนกัน <laughs> คือแบบ เอาเฮ้ยเพื่อนมันเอาดาร์กว่ะ เฮ้ยไอ้นี่ เฮ้ยไอ้เพื่อนถูกหรือเปล่า เอ้า ไอ้บ้าเฮ้ยมาล้านเราเฮ้ยนาทีนี้เอ้ยได้ว่ะ เอ้ยเอาเรื่องว่ะลัดดาร์กเอ้ยเวนเอ้ยสมน้ำหน้า <laughs> สมน้ำหน้าทีมกูแหละป้อมเดี๋ยวป้อมเดียวไอ้เวน ดาร์กก็ลาดจากทีมเดียวกันอีก <laughs> อะไรของกูเนี่ย โอ้โหโดนกดรัวๆเลย
I don't care for fame,
มา
but right now I need it to feed my family.
เอาสักป้อมก่อนเพื่อน <laughs> มานี่ เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพครีปเฮ้ยเพื่อน เอาป้อมบนกู โอ้โหไม่ให้กูกลับด้วยไอเวสมึงรู้ได้ไงเอ้ย เดี๋ยวเพื่อน กลับก่อน สวย
Sometimes a fight beats an argument.
เอากูแบบอติเฮียอะไรวะเนี่ย ไอ้ดักก่อนนาทีนี้ โอ้โหไม่ได้วะ เราก็สั้นเกินนะระยะตีเรา ต้องรอเก็บ แครี่มันนะ ไม่งั้น
Family.
มานาทีนี้ เอาโอ้โหเพื่อนได้เปล่า ไปคิวเลนสวยครับ โหมีแต่คิวเลนครับแบกทีมนาทีนี้
An ally has been defeated.
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไอ้นี่เฮ้ยเอา เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันทำอะไรวะกูก็ทำอะไรโอ้โหไอ้บ้าเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยกูงงไปหมดแล้วนาทีนี้โอ้ยให้ตายเถอะ
I must carry on
เดี๋ยว
my ancestors' legacy.
An ally has been defeated.
มานาทีนี้กูจะดักกูจะฆ่ามึง
Legendary!
เอาคิวเลนแบกทีมครับอุ้ยโอ้โหเอ้ยอะไรวะมันบั๊กไอ้บ้าเฮ้ยมานี่โอ้โหเดี๋ยวบั๊กเหี้ยอะไรคือเน็ตกูเป็นไรวะเนี่ย 2-3 ตาแล้วนะครับกระตุกมากอะไรวะ
I don't care for fame,
ก็
but right now I need it to feed my family.
ไม่รู้นะ ครับนาทีนี้คือ ตึงจัดเลยครับ <laughs> ก็โอ้ยทำไมมันอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
Retreat!
ถอยก่อนเพื่อนถอยมันไม่ได้เพื่อนโอ้ป่าเราอยู่นู่นเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยถูกว่ะเฮ้ยมานี่สวยแม่งมันตัวล่อชัดๆโอ้โหไอเวน
Has been destroyed.
มานาทีนี้เฮ้ยบาดกูจะแตกเป็นเสียงๆแล้ว <laughs> โอ้ยเลือดกูก็จะหมดตัวอีก
An ally
โอ้ยทำไมมันอะไรขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ยเฮ้ย
has been defeated.
โอ้โหแค่เคลียร์คลิปก็เหนื่อยแล้วมันโอ้โหมันมานี่เพื่อนก็อย่าเพิ่งไปยอมแพ้นะครับเจอแบบนี้อุ้ยโอ้โหกูเจอแต่ตัวหนาว่ะนาทีนี้เอาทำเพี้ยอะไรกูเนี่ยโอ้ยมานี่โอ้นาทีนี้กูกลับบ้านก่อนเดี๋ยวเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยอะไรกันนะกันหนาวะเดี๋ยวอย่าคลิปขอดเอาไอ้ฟอร์เรนมันจะตีบ้านเพื่อนเอ้ยมาตายอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวโอ้ยบ้านกูจะแตกไปเนี่ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วมานาทีนี้โอ้โหเฮ้ยแตกสามทางเลยครับเพื่อนทำไงกันดีวะ <laughs> โอ้โหตึงโอ้มันก็ตึงอยู่แล้วทีมมึงไม่ตึงหรอกทีมกูนี่แหละตึงโอ้โหคือบ้านกูแตกหมดแล้วไงเพื่อนโอ้โหมีพิมพ์มาเยอะเย้ยเลยด้วยไอ้บ้าเอ้ย โอ้ ให้ตายเถอะ ยังไงดีนะทีนี้ เดี๋ยวเพื่อน เฮ้ย ลงมาด่วนเพื่อน <laughs> มันมาแล้ว
Has destroyed a tower.
ลงมาด่วนเพื่อนเพื่อน เฮ้ย กูจะสู้ได้ไหมเนี่ยอุ้ย กูว่าแล้ว เดี๋ยวเฮ้ย คิวเลนมาทันว่ะ
Destroyed a tower.
เฮ้ย ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย มานี่ สวย
You have defeated an enemy.
มันบ้านมึงแตกอะไร กูกันได้เพื่อน ยังไงนะทีนี้ขอบคุณ
An enemy has been defeated.
คิวเลนก่อน เอา เดี๋ยว เอา ยังไง เดี๋ยวอย่าบอกนะ เฮ้ย บ้านมึงนั่นแหละแตกไอเวน เอายังไงนะทีนี้
Sometimes a fight
เอา
beats an argument.
พลิกนั้นเนี่ย เดี๋ยว เอานาทีนี้ แฮร์รี่มึงไม่อยู่แล้วสิไอเวน โอ้โห สุดๆไปเลยครับตานี้โคตรตึงบอกเลย แตก3ทางแล้วยังกลับมาชนะได้อีกครับ โอ้โห อย่างเนยนะบอกเลยตานี้ โอ้โห นี่ครับสุดยอด พระเจ้าที่แบกเรา <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ก็ สุดๆไปเลยตานี้ แตก3ทางแต่กลับพลิกชนะได้อยู่นะ ครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ